อ้าวไปเดินค่ะ อ้าวน้องไม่เดินหรอ
เอาไปข้างนอกก่อน
เราเดินค่ะ มาให้เดินไปเดินไป
มามาไปไหนอะมามา
มาไปข้างนอกก่อน
ไปข้างนอกไปไหนอะ
ไปรอต้นข้าวข้างนอกก่อน
ยกมือสาธุด้วยสาธุเดินไปด้วย เหนื่อยไหม ต้องเดินให้รอบนะข้างหลังมีเบ้ด้วยนะ มีวัวใหญ่ครับวัวหรือควายนะ ข้างหลังนะเนาะ
มี น้องบัวน้องบัวเท่า
อืม
เขาตั้งชื่อว่า
กระต่ายมันน่ารักให้หนูอุ้มกระต่ายมันน่ารัก
ใช่ น่ารัก กระต่ายกับเต่าดอกแดดดอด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 แดด เขายังไม่เปิดนะนี่ตรงนี้เห็นไหม
ตรงนี้
มีวัวสองตัว
ใบบัวตรงนี้
เมื่อก่อนไปให้อาหารปลาตรงนู้นนู่น
อาหารปลามีที่เดียวไม่ใช่เหรอ
มีหลายที่ตรงนี้ก็ได้
เขาไม่ให้แล้วตรงนี้
เออแล้วอีกเป็นอะไรด้วย
เออ ไหนว่าเยอะเนาะ
แล้วบอล
เยอะจริงอะ แค่เขาเต้นไหน
เฮ้ย
เหรอเลือดได้บอล
ไปไหน เอาไม่ได้
เขาปิดอยู่ช่วงนี้ลูก
ตอนนู้นมันออกได้
เราจะ
ดับป้าปะออก
มาเดินไปเดินไป
เอ้ยได้ส่งเนอะ ได้ส่งได้
เอาวิ่ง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 มาทางนี้วิ่งมาทางนี้ นู่นดูเห็นไหมน้องเขายังเดินเลย อย่าทำแบบนี้
เดี๋ยวตองหน้า
เดินไป
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องหน้าแล้ว
สูงมากเจดีย์นี่
จับมือเลย
ไปถ่ายรูปข้างนอกกัน
พอกับพระธาตุนาดูนหรือพระธาตุนาดูนมันจะกว้างข้างล่าง เป็นเล็กข้างบน
เปิดได้มั้งเปิด ได้ ทางนี้เปิดได้กว่า
เดี๋ยวเราขอแย่ตัวเนี่ยแต่เครื่องบอลเป็นไม่เขียนตัวเนี่ย
อีก ทางนี้เด้อไปฟิวเลยแล้ว
อย่าเพิ่งวิ่งเดี๋ยวพ่อวิ่งมาก่อนค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่ะโอ้ย สวยจังเลย
ถ่ายรูปไม่ให้พี่
หนู
ยืนตรงนี้